เออ tattoo show โอ้
โอ้ย
นี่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 
สักวันเดียวขนาดนี้เลยเนี่ย
มันเจ็บนะพวกมึง
เออก็สวัสดีครับผมก๊อตเดนเดร้านสักสระบุรีนะ ตอนนี้หน้าเวที หน้าเวทีเขาประกวดกันอยู่ประเภทเอ่อสักในงานสักในงานวันเดียวที่ที่พี่พาเราเดินดูตอน
ใช่
อี พี หนึ่งอ่ะ
อ่า ที่เราถ่ายกัน
ถ้าใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งอ่ะไปดูได้ตรงนี้ ตอนนี้บนเวทีเขากำลังประกวดกันอยู่เดี๋ยวผมพาดูว่าประเภท Best of the day ประเภทสักในงานวันเดียวเสร็จ
เป็นยังไงนะคะอ๋อ
แปดชั่วโมงแปดชั่วโมงเสร็จว่ามันสวยแค่ไหนมันเป็นยังไงอะไรยังไง
งานเป็นยังไงอะเดี๋ยวดูกันนะคะ
ใช่งานดีแค่ไหน อ่ะ
งานดีอยู่แล้ว
เอ๊
งานดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอชมตอนนี้กรรมการเขากำลังตัดสินกันอยู่ข้างบนเวทีเดี๋ยวตอนนี้ผมก็
รอแป๊บนึงนะ
รอรอเขาลงมารอเขาลงมา
ใช่ รอตัดสินแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเค
เดี๋ยวไปดูความสวยกันแป๊บหนึ่ง
ไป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 
แค่อยากมันไม่พอ มึงยังต้องมีใจรักมัน การสักมันงดงาม แต่มันติดตัวมึงอีกนาน ใครอาจมองไม่ดี แต่คนไม่ดี
สุคุนะครับสุคุนะนารูโตะไม่ใช่
นะ อ่า ไม่ใช่
อ่ะ ไม่ใช่
ยู อ่านี่
คืออะไรวะ
เอ๊ะ
It's Maria Ivolga from Russia.
โอ้ตัวตัวคุ้นคุ้น
Thank you โอเคโอเคเซเลอร์มูน อ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวมันจะโยน
อืม
อ่า
โอเค thank you
โอเค thank you อันนี้นี่นี่นี่เบอร์สี่ เวอร์
อุ้ย อันนี้สวยมากอันนี้มันชื่อว่าตัวอะไรวะออก
เออ
ออกออกออก
Hi you <laughs>
โอเคโอเค
you
thank you thank you นี่เบอร์ห้าเบอร์ห้า
อ่าเบอร์ห้า ไฟโชว์
โชว์ you show you show อ่า
อ่า นี่สวย
อืม
อ่ะ โอเค thank you
thank you
<coughs>
you show you show อ่า
โอ้ อันนี้สวย
อันนี้เป็นรูปเอ่อหนังเรื่องหนังเก่าๆอ่ะเรื่องอะไรสักเรื่อง
จำไม่ได้ โอเค
โอเคโอเค thank you อุ้ยตัวนี้เอ๊ะ
thank you เฮ้ย Hi
งานดีอะ ใช่งานดีอะ
<laughs> อันนี้นี่นี่
อ๋อเป็นรูปไซบอร์กรูปไซบอร์ก
คุ้นๆน่ะ
เอ ไอ
อ๋อ
อ่าอ่าใช่โอเค thank you
thank you Hi
you show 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 กล้องอ่า
อันนี้ are you sure tattoo อันนี้อะไรอ่ะพี่
อันนี้รูปอะไรวะ
คุ้นๆน่ะอันเนี้ย
เหมือนคล้ายๆเมดูซ่าปะ
เออเมเมดูซ่า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่มีงูโอเค
ไม่ใช่
thank you
thank you อันนี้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 รีบหน่อยนะอันนี้เรารีบหน่อย
อุ้ย อันนี้งานญี่ปุ่นงานญี่ปุ่นดารุมะดารุมะ
เออนี่สวย thank you
อ่า โอเค thank you
อ่านี่คนนี้ขาวมากนี่
อันนี้เบอร์สิบเอ็ดแล้วเบอร์สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนี่
อุ้ยอันนี้งานเล็กงานเล็กงานเล็ก เอ่อใบเมเปิล กับเอ่อรูป
You beautiful นี่
ผลไม้
Berry red berry
อ่า
อ่า thank you
red เบอร์เบอร์รี่ red berry
อ่า เลฟเลฟลี่โอเคอันนี้อ่ะ
โอเค thank you
อุ้ยอันนี้สวย
นุ้ยไหน อุ้ย เฮียโคตรสวยเลย
เออนี่โคตรสวยเลย
เฮ้ยดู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 
อันนี้สวยมาก
เสือเสือ เสือแล้วมีโซ่โอ้ยแม่งานเดือด
โอเค
thank
Thank you.
beautiful โอเค
you thank you
อ่า
ไหนไหนอันไหนครับ
Hi นี่อันนี้อันนี้
นี่นี่นี่เฮ้ย
โอ้อันนี้ก็สวยว่ะ สวยมากนี่
ผมมีแต่คนสวยๆอันนี้เป็นแนว realistic
เออ สวย ขอบคุณค่ะ
thank you
โอ
อันนี้
้
โอ้ย
งานชัดมาก อันนี้สวยมากค่ะ คนไทยใช่ไหมคะ
เบอร์สิบสี่ English English
English
อ๋อโอเค งานสวยมาก
โอเค
ขอบคุณค่ะ thank you yeah Hi
โอ้ย
อ๋อ
อันนี้เป็นเออ
อันนี้เหมือนสีน้ำเลยอะ
เออเป็นเป็นแนวสีน้ำเป็นแนวสีน้ำเอ่อ
ใช่ไหม
water color
อ๋อ
โอเค thank you
beautiful thank you
อันนี้เป็นรูปอะไรของเรา อ๋อนี่เอาให้กล้องดูหน่อย
เออโห
อุ้ยอันนี้หน้าใครเนี่ย หน้าเมียเหรอ เอาไปฮะ
ต้องถามว่าโสดเปล่า
ไม่โดนเมียด่าเนี่ย อ๋อไม่มีอ่า
อุ้ย โอเค
โอเคเอามามามา
โอเคอันนี้นี่นี่นี่อันนี้
เฮ้ย
you show tattoo
you show you show
อันนี้นี่โอ้ยอันนี้สวยเว้ย เออ
นกฟินิกซ์
finish สวยขอบคุณค่ะ
โอเค thank you
thank you มีเอ่อ tattoo show โอ้
โอ้ย
นี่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 
มันสักวันเดียวขนาดนี้เลยเนี่ย
โอเค thank you
อ่า อันนี้
นี่
ข้างนี้
โอ้
อันนี้รูปอะไรวะ
เออ
กะโหลกกะโหลก
กะโหลกหัวกะโหลกหัวกะโหลกแล้วก็มีมืออย่างงี้ คนไทยปะคะ
เรียบร้อยเบาอ่ะมา
โอเค thank you
ขอบคุณค่ะ อ่ะ
ต่อมาอันนี้เบอร์ยี่สามละ
โอ้ยอันนี้สวยว่ะไอ้มิสเตอร์บีนมิสเตอร์บีนมิสเตอร์บีนนี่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 
เฮ้ยมิสเตอร์บีนเฮ้ยมิสเตอร์บีนเฮ้ย เฮ้ยมิสเตอร์บีน
เป็นแล้วมิสเตอร์บีนนะ นี่
Where you from อ๋อคนไทย
คนไทยพี่
เฮ้ยจะไปชอบมิสเตอร์บีนโอเค
ขอบคุณค่ะ
thank you
สวัสดีค่ะนี่
โอ้ยอันนี้สวยมาก
อุ้ย
เอ้ย
อันนี้เหมือนหน้า
คนไทยปะเนี่ย คนลาว
อ่า อันนี้เป็นรูปอะไรนะ หน้าให้คุ้นๆว่ะพี่
เฮ้ยอันนี้ไมเคิลแจ็คสัน เอาไม่ใช่เอาโอเค
อ่าโอเคขอบคุณค่ะอันนี้นี่มานี่นี่
ขอบคุณครับ เอามามามาคนนี้คนนี้
โอ้ยอันนี้เดี๋ยวหันหา
ได้ครับ
กล้องไปได้ไหมคะ
Where you from
ไทยแลนด์
คนไทยเหรอคนลาวเว้ย
อ๋อเรา สวยมาก
อืม
นี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ ดูงานนี้ดูงานนี้
โอ้โห อันนี้โหดเหมือนกันนะ
นี่เหรอ
เออ ไอ้นี่อ่ะดูดูงานนี้
ดูโชว์
โอ้โห
อุ้ย
เออ ข่าวจั๊วเลยค่ะ ข่าว จั๊ว
Where you from United States. อ่าโอเค อ่านเพื่อนได้ไหมวะ
โอเคนี่นะพี่เหรอ
ฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อ อันนี้สวย นี่
อ๋อ หน้าคนแก่ข้างหนึ่งแล้วก็คนในนี่ข้างหนึ่ง
อ่าฮะ
Story.
อ๋อ
Every life, there's an ending.
อ๋อ
อ๋อ เป็น story ของ
Yeah.
เป็น story
เขา
Over, yeah.
อ๋อ โอเค thank you
thank you how you โหอันนี้โหดมากเอ้ย
อุ้ย
where you from
เต็มขาเลยเหรอ อ๋อ
อ๋อโอ้ยสวยว่ะ
คนไทยครับ คนไทย Where you from
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์โอเค
ฟิลิปปินส์อ่าโอเค thank you how you you show
thank you you show you show
เออ อันนี้งานแนวอะไรนะพี่คุ้นๆน่ะ
dot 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 work แล้วก็วิบอ่า
โอ้อันนี้สวย
โอเค thank you
thank you อันนี้
อุ้ย
อายเฮ้ยเฮ้ยอันนี้
โอ้ช้างช้าง
เออ
ช้างอยู่ไหน ช้างอยู่ไหน ช้างอยู่นี่
มีช้างอยู่ในโลก
เออ โอเค thank you
หุย หุยอันนี้อย่างโหด อันนี้อย่างโหด
เฮ้ย
โอ้
หัวแตกอันนี้มีหัวแตกอ่ะอันนี้มีหัวแตก
ยอันนี้อย่างโหด อันนี้อย่างโหดนะ
แตบแตบปะ รูปอะไรวะ
เฮ้ย พี่ก็ถามเขาก่อนดิ
เฮ้ยหน้าหน้ากากคาบุกิ
where you from
คนไทยมันพูดไทยมาไหนแล้ว
เออ where you from ไปเลย
โอเคโอเค
นี่นี่นี่อ่ะดูนี่
เฮ้ยโอ้โหข้อพับด้วย
โอ้โหเดี๋ยวหันหันมาด้านนี้หน่อยได้ไหมคะอ่า
นิวสคูเป็นรูปอะไรมังกรนิวสคู
เออ thank you ขอบคุณค่ะนี่เอา
โอเค thank you
you show tattoo โอ้
อุ้ยอันนี้สายสายควันสายควัน
อันนี้ เหมือนกันกับเราแหละ
อันนี้ ดูดม้าวะเนี่ย
เอ้ย
ไม่ใช่ม้าเนาะ
สวยนะ thank you
thank you
เออ นี่นี่อันนี้มา
อันนี้อะไรยาสำอาง โชว์ให้กล้องดูหน่อย
ใครวะนะคุณครูชนเผ่าบ้าเหมือนชนเผ่าใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่านี่นี่เป็นรูปชนเผ่าสวยมากขอบคุณค่ะ
thank you
อืม อันนี้ก็หมดแล้วมั้ง
สักจริงเจ็บจริงอย่าลอง ไม่แน่จริงมึงอย่าลอง แลกมาด้วยความกล้าหาญ วันนี้เป็นแฟน
หมายเลขสี่ครับผม
Number four Balibong by B K K E Tattoo. Number four Balibong by B K K E Tattoo.
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หมายเลขหกสิบสองครับผม
Number sixty-two, number sixty-two, Chiu Seng Rojo Tattoo.
รางวัลผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งในประเภท Best of the Day ได้แก่หมายเลข
The best of the day tattoo contest today on Saturday. The winner is
The winner is หมายเลขสี่สิบสี่ครับผม
Double four, number forty-four, Dima Cloud. Number forty-four, Dima Cloud.